ด้วย วันนี้อยู่ในเกมสงครามโลกครั้งที่สูงกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาใส่โกเลมตัวใหม่ ที่จะเป็นคริสตัลเขียวๆนี้ อ่ะเอาสีฟ้าออกไปก่อน มาใส่เขียวออกไปสิเป็นยังไงตัวโกเลมเขียว เหมือนสภาพก็เป็นประมาณนี้ ฮะใช้อะไรยิง วางไว้ตรงนี้เลย รีโจมตีก่อนถึงทางเดิน ยิงมันต่อ เนี่ย ใช้ ดาบกับสปาร์ตัน ยิงมันยิงมัน นี่ทำไมมันอย่างนี้ แล้วก็น้ำแข็ง เริ่ม มีไป พายุ แล้วก็โอเคดาบสปาร์ตัน แล้วก็ นักธนูตรงนี้คืออะไร อ๋อท่าไว้ตามนักธนูเพิ่งรู้ว่ามี โอเคเราดาบ400ดูสิ ทำไมรถใครทำไมไม่รู้ โอเคจัดการหน้ามันนะ นี่ยิงมันยิงยิง เฮอริเคนตรงประมาณ แล้วก็เพลิง สอนสปาร์ตันออกมา ทำมาแต่นักธนู จัดการมัน แล้วก็นี่ไป เฮอริเคน ธรรมดากันยากเฉย ใช้ตรงนี้เลย จัดการมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วมันจะมา ตรงนี้สปาร์ต้ากลับมา สายฟ้า การลงมันไม่ได้นักธนู เอ้ยเหมือนจะชนะเหมือนจะชนะเหมือนจะชนะแล้วก็เหมือนจะแพ้ในเวลาเดียวกัน ใช้แข็ง การไป พอมันใกล้จะพังแล้วทวงเวลาแป๊บนึง โอ้น่าจะชนะน่าจะชนะน่าจะชนะ เอ้ยเกือบชนะแล้วเชียวโห โอเคงั้น ก็ทำยังไงต่อดีเนี่ย จะมาดูบอสมันก่อน500ก่อนออฟฟิเน็ตอยู่ ทีม2ทีม1มีคนให้โกเลมไม้ก็คนอื่นให้โกเลมไม้อยากเห็นดู มันก็ซื้อได้นะ ใครให้โกเลมบ้าง ต้องเอามาแทนคนให้โกเลมให้โกเลมไม้อยู่คนให้โกเลมไม้ ไหนให้โกเลมไม้ ต้องเอามาให้ตัวที่ไม่จำเป็นนะสิ ตัวที่ไม่จำเป็นโพสายฟ้า ลองดูสิ ความสามารถโพสสายฟ้าไม่ค่อยดีเอามาตัวใหม่ที่เราได้มาดูสิ ตัวอยู่ไหน นี่ไง24เพิ่ม เรียกความสามารถคืออะไรลองดูหน่อย อ๋อเรียกเอาสมุนได้ ก็น่าสนใจดีสามารถ ข้ามากินนักธนู เอาปืนออกไป เอาตัวนี้ไปต่อ ความสามารถคืออะไรอ่ะ น้ำแข็ง ความสามารถตัวนี้ก็คืออะไร กองทัพเฮอริเคน แล้วก็สร้างลูกสมุนไปต่อ เปลวเพลิง โอเคน่าจะชนะตานี้ อันนี้ง่าย สปาร์ตันต่อ ใช้เฮอริเคน โอเคชนะ แต่ก็ตอนนี้มันแต่ว่าแบบ ย้อนกลับ งง คืออะไรมากใจโอเค มันสามารถอีโวเป็นตัวนี้ได้อ๋อเปลี่ยนตัวนี้ได้ไหมอยากรู้ เป็นสายฟ้าผ่าได้ไหม สามารถย้อนค่าโจมตีได้ไหม ความสามารถเหรอ โอเคน่าสนใจ อีกฝั่งนึงยังมากันอยู่ เงินก็ยังไม่พอซื้อของ งั้นก็ รางวัลยังไม่รับไม่ได้ยังไม่มีเน็ต ตอนนี้ก็ไม่ได้แผนที่ อย่างไหนง่ายๆไหม เราเล่นข้ามไปมีไหม เราจะข้ามไปได้ไหม ดูก่อน มันจะไม่มี ดูไปไกล 200เป็นยังไงล่ะวะ เอาอันนี้ มีใครเรียกเป็นเรื่องแต่ละวะ เรื่องดูแบบ ออกจากคลิปหรือเปล่า ช่างมันเถอะ เอา บ๊ายบาย